สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tank World in Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของไทย 2026 T56 Thailand Tank รถถังสายพันธุ์นักสู้ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์การรบยุคใหม่โดยเฉพาะ 2026 T56 เป็นรถถังหลักประจำการรุ่นใหม่ ที่พัฒนาขึ้นโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับบริษัทพันธมิตรด้านอาวุธระดับโลก จุดเด่นของรุ่นนี้คือการออกแบบที่เน้นความเร็ว ความคล่องตัวและเทคโนโลยีระบบป้องกันที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค ตัวถังของ 2026 T56 ผลิตจากเกราะคอมโพสิตหลายชั้นผสมผสานกับระบบป้องกัน Active Active Protection System รุ่นล่าสุด ช่วยสกัดกั้นกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านอาวุธหลักมาพร้อมปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร พร้อมระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติทำให้สามารถยิงได้ต่อเนื่องและรวดเร็วกว่าเดิม นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกน และปืนกลป้องกันภัยทางอากาศบนป้อมปืนด้านบน เพิ่มประสิทธิภาพในการสู้รบทั้งระยะใกล้และไกล เครื่องยนต์ของ 2026 T56 ใช้เครื่องดีเซลกำลังสูง 1,500 แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ พร้อมระบบช่วงล่างแบบไฮโดรนิวเมติก ที่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการเคลื่อนที่ ลดแรงกระแทกให้ลูกเรือ ด้านระบบควบคุมการยิงและระบบตรวจจับเป้าหมาย ใช้ระบบ Thermal Imaging และระบบเรดาร์ตรวจจับรอบคันแบบ 360 องศาทำให้สามารถตรวจจับศัตรูได้ในทุกสภาพอากาศ ทั้งกลางวันและกลางคืน รถถังรุ่นนี้ออกแบบมาให้รองรับภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการป้องกันชายแดนการโจมตีสนับสนุนและการรบในพื้นที่ยุทธวิธีพิเศษ ถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพไทยในการพัฒนาศักยภาพด้านยานเกราะให้ทันสมัยเทียบเท่าประเทศชั้นนำ ถ้าเพื่อนๆอยากชมการทดสอบจริงของ 2026 T56 Thailand Tank หรืออยากรู้ข้อมูลลึกๆ เพิ่มเติมคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Tank World in Thailand ของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับโลกของรถถังทั้งไทยและต่างประเทศ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าส